สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมคุณขาวเหมือนเดิมครับผมและนี่คือ Ultraman Fighting Evolution สาม กับ ตัวปลอมตัวสุดท้ายของเราแล้วครับผม Ace Robot ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงตัวปลอมตัวสุดท้ายของเรา หลังจากที่เราได้เล่นทั้งไดนาตัวปลอมไปเซเว่นตัวปลอม Evil Tiga และนี่ครับผม Ace Robot ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น Ace Robot กันแต่ก่อนที่จะไปเริ่มนะครับผมต้องอธิบาย skill ก่อน แอนิเมชันท่วงท่าเหมือน Ace ทุกอย่าง แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเลยนะครับผมก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถเปล่งแสงเรืองแสงได้เหมือนเซเว่นตัวปลอม ถ้ากดปุ่ม อาร์ หนึ่ง หรือไม่ก็ อาร์ สอง อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ปุ่มใดปุ่มหนึ่งนี่แหละ กดแล้วตัว Ace Robot นะครับผมจะเรืองแสงเป็นสีม่วง ซึ่งจะใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกมนะครับผม แต่ตาหน้าก็ใช้ได้เรื่อยๆนะ โอเค ไปไปเริ่มกันเลย โอ้ เอาเรื่องอยู่นะ เออ ลืมบอกไป ไอเนี่ย เป็นตัวละครที่ใช้คำว่า อ่อนที่สุดในเกมแล้วครับผม คือแบบแทบจะเรียกได้ว่า สู้แทบไม่ค่อยได้เลยอะ ท่วงท่าก็ช้าแบบนี้แหละ แบบกว่าจะสับได้ทีหนึ่งเนี่ย แต่ข้อดีของมันคือเวลามันสับโดนมันแรงนะ ส่วนใหญ่ตัวปลอมอ่ะมันจะอึดกันเกือบจะทุกตัวเลยครับผม แต่ข้อเสียก็คือช้า นะครับผม มันก็พอสู้ได้ พอไปวัดไปวาได้อยู่มั้งคิดว่า โอ้ จับเคกหัว คือผมคิดว่าเตะต่อยปกติอ่ะมันแรงกว่าลำแสงอีกนะ อ่ะ ลองใช้ลำแสงดู เดี๋ยวผมจะโชว์วิธีการใช้ลำแสงนะ ลำแสงเนี่ยก็จะเหมือนกับลำแสงเมทัลเลียมของเอสเลย แต่มันจะเบามากแบบเบามากๆเลยอะ อย่างที่ทุกคนได้เห็นเมื่อกี้เนี่ยโคตรจะเบาเลยอะ ผมว่าเตะต่อยฟรีคิกปกติแรงกว่าอีก เว้ย สับโอเค สับลง ถอยก่อนถอยก่อน ปิ้ว โอเคได้อยู่ ไอจังหวะที่ศัตรูจะตีเราอ่ะและเราง้างอย่างนี้อ่ะ เราจะไม่โดน damage เอ้ยโดนดิแต่โดนเบาลงนะครับผม อ่ะลองตีฉันดิลองตีดิตอนที่กำลังง้างเนี่ย อุ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคสวย นั่นแหละนั่นแหละ ตัวปลอมก็ไม่ได้แย่นะผมว่า แต่ว่าอย่าหาเล่นกับเพื่อนเลยถ้าเอาเพื่อนมาเล่นด้วยมันเป็นตัวที่แบบ เคลื่อนที่ช้ามาก วิ่งก็วิ่งไม่ได้นะ สับลง สับลง กันได้อีก อุ้ยเชือกกระแทกเลยเหรอ เอาดิกระแทกเลยเหรอ สับลง จับพลิกคว่ำ นั่นแหละนั่นแหละ อุ้ย เชี่ยมันไม่ทันนั่นตั้งตัวเลยอ่ะ ผมว่าปุ่มตัว โอ มั้งคิดว่าสามเหลี่ยม เออสามเหลี่ยมนี่แหละ ถึงมันไม่มีโล่ป้องกันแต่เวลาโดน damage อ่ะ มันจะเบาลงถ้าเรากดถูกปุ่มนะ สับลงนั่นแหละสวย กระโดดเตะ โคตรชอบท่าเลยอ่ะกว่าจะง้างได้เฮ้ย เฮ้ยกันได้เหรอเอาเรื่องว่ะเราอ่ะ เอาเรื่องว่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย สับลง อุ้ย ง้างขา ง้างขาเตะ <laughs> ไม่ถึงสักทีอ่ะ ง้างวันนี้อ่ะถึงพรุ่งนี้อ้ว เอาดิเอาดิ มันกันอย่างเดียวเลยว่ะ จับเข่งหัว โอเคสวย แล้วก็กระโดดเตะเลย กระโดดเตะเนี่ยเร็วสุดเร็วกว่าต่อยปกติอีก ผมว่ามันน่าจะตายนะดอกเนี่ย เฮ้ยไม่ตายอีกเหรอไม่ตายอีกเหรอเหลือจะเชื่อ ไม่ตายอีก ชอบจริงๆไอ้พวกที่มันอึดๆแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าเขาอึดหรอกกูเนี่ยเบาเอง <laughs> ลำแสงกูแม่งเบาชิบหายเลย สี่วิสุดท้าย โห สู้กันนานจัดเลยอะ อุ้ยเรดคิงเฮ้ย น้อง ไม่ได้เจอน้องนานมากเลยอะ โอเคสับ สับอีก อุ้ยอุ้ย <laughs> ลืมไปลืมไปว่าเวลาน้องคำรามมันมี damage สับลง อุ้ยเจ็บ โอ้มันต่อ combo มันต่อไม่ยั้งเลยโอ้ยนี่ โอเคสวยกระโดดเตะ จับเข่งหัว เออนั่นแหละ แม่งเลดคิงยังมี damage เยอะกว่ากูอีกอะ <laughs> ขนาดมันเตะต่อยปกตินะ ยังไม่เท่าเราเลยอะเราแม่งแบบ แค่เตะต่อยก็เบาแล้วอะลำแสงก็ยิ่งเบาอีก เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย เตะ สับโอเค กระแทกเข้าอย่างนั้นแหละ ทั่ว เรียบร้อย ยังไม่เรียบร้อยยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จงานของเราหุ้ยเกียร์แดงเราใกล้เต็มแล้ว เกียร์แดงเรามันใกล้เต็มแล้วทุกคน ผมว่าเราต้องเล่นแบบระวังระวังละ ไปอยู่ อุ้ย โอ้ ชิบหายแล้วโอ้ชิต ผมว่าปุ่มตัวสามเหลี่ยม อืมส่วนใหญ่มันก็เป็นอย่างเงี้ย มันจะต่อ combo แบบสามเหลี่ยมแล้วก็ไปโอต่อ มันไม่มีแบบข้ามไปตัวโอหรอก เปลี่ยนสีก่อนเป็นสีม่วง รู้สึกว่าสีม่วงมันจะตีเร็วขึ้นปะ หรือว่าคิดไปเองเนี่ย อาจจะตีแรงขึ้น ทั่ว มานี่มานี่มานี่ จับเคงหัว เออนั่นแหละ กระโดดเตะสวย ถอยห่าง ตอนนี้ผมไม่สามารถเปลี่ยนเป็นร่างสีม่วงได้แล้วนะ ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกม แต่เดี๋ยวเกมหน้าใช้ได้ เอาสิ เอาดี อุ๊ย สับลง จับพลิกคว่ำ เดี๋ยวต้องจับก่อนผมว่าจับแล้วก็เตะแบบเนี้ย สับโอเค ทั่ว ปิดจ็อบกันฮะ ลาก่อนไอ้น้อง เฮ้ยแต่ปกติแล้วเนี่ยเวลาเล่นพวกอุลตร้าแมนหรือเล่นสัตว์ประหลาดอะเลือดผมไม่ลดเท่านี้นะ เป็นไม่กี่ครั้งเลยที่แบบ เล่นพวกสัตว์ประหลาดและอุลตร้าแมนแล้วเลือดเหลือแค่เนี่ย โห อุ้ย เฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ย ก็พอได้อยู่ไกอาไม่ได้แย่ มา สงสัยต้องเอาจริงสักหน่อยละ อืม อะไรจะทำอะไร อุ้ยอุ้ย สับลง มันนี่ จับไม่โดนเนี่ยเอาใหม่ จับเคียงหัว แอนิเมชันทุกอย่างก๊อปเอสมาทางนั้นนะผม แต่ช้ากว่า เสียงก็เหมือนเอสนะเป็นเสียงเอสที่ลากเสียงให้ยาวขึ้น อุ้ยเจ็บ ทั่ว เป็นตัวที่สามารถ ใช้ลำแสงได้เรื่อยๆครับผม เกรดแดงไม่ต้องเก็บเยอะเก็บนิดเดียวแล้วก็ปล่อยลำแสงเก็บนิดเดียวแล้วปล่อยลำแสง เดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า เข้ามาใกล้ๆดิไอ้หนูมันกันอย่างเดียวเนี่ยเออ สับลงนั่นแหละและหลังจากนั้นก็ จับยกขึ้น เคลื่องไป นั่นแหละครับผม เนี่ยเก็บนิดเดียวแล้วก็ปล่อยลำแสงเก็บนิดเดียวแล้วปล่อยลำแสงทำงี้ก็ได้ ทำให้เรามีจังหวะมากขึ้นนะครับผม จะเล่นอย่างนี้ก็ได้ ตัวมันเล่นได้หมดครับผม แต่เสียดายไม่ค่อยมีใครหยิบมาเล่นหรอกผมว่า อะไรจะทำอะไร อุ้ยเจ็บ อ้วก ชิบหายแล้วผมว่ามันกระโดดใส่แน่ ผมว่ามันกระโดดใส่แน่ ไม่กระโดดว่ะแม่งเจี๊ยกแล้วหมัดเอาฮุกใส่หน้าเลยอ่ะ ใช่ไหมเฮ้ย อ้าวคอมโบไม่ติด สวยปิ้ว เชี่ยมันกระแทกแรงว่ากระแทกแรงไอ้นี่มันร้าย สับลง เอาดิ เออเตะตัดขาก็ได้กูเตะตัดขา หวีไม่ถึงแม่งไม่ถึงเลยมันนี่ ไม่รู้ว่าขาสั้นหรือเราขยับไปไม่ถึงนะ สงสัยว่าขยับไปไม่ถึงแน่เลย แต่เวลาเปลี่ยนสี สีม่วงสับลง โอ้ยวืดทั้งคู่วืดคู่ สับลง อืมโอเคโอ้ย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  อะไร มานี่มานี่มานี่ อีกรอบนึง โอเค ผมว่าเกมเนี่ย เราจับมันเหวี่ยงแล้วก็หมุนหมุนมากี่รอบวะเนี่ย แม่งเฮ้ยก็ไม่ตายให้กูอีก เมื่อไหร่แกจะตายวะ จับเคกหัวแม่ง เคกรอบที่ลานละ ผมว่ารอบนี้คงตายละโดนหมัดอุ้ย วืดคู่ ทั่ว โอเค นั่นแหละสวย อุ้ย ต่อคอมโบโคตรงาม เรียบร้อยครับผม ปิดจ็อบ เสร็จไปอีกหนึ่งตัว ในเวลา สิบหก วินาทีสุดท้าย กว่าจะปิดจ็อบได้ วิ่งสู้กันแทบลากเลือดเลย โห อุ้ย โอ้ย เอาจริงดิ โอ้ มาเจออะไรเนี่ย เออ เอาสิฮะ เอาดิ สับลง มันแรงอยู่นะ ไอเอสคิลเลอร์เนี่ย ปิ้ว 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 มึงโดนให้กูเถอะเอ้ย ไม่โดนเลย อืม มาดิฮะ จับเคงหัว โอเค เท่านี้ก็ เล่นแม่งได้แล้ว เอานี่ไปกิน เมทัลเลียม ฉบับ damage ขี้มด <laughs> damage แม่งเบามาก เบาเกินอ่ะ เบาจนแบบรับไม่ได้อ่ะ เฮ้ย สวยสวยสวย โอเค เท่านี้ก็ฮุกหมัด ฮุกหมัดไม่ได้เลยงั้นก็กระโดดเตะก็ได้ นั่นแหละ เกียร์แดงแค่นี้ ชาร์จพลังก็ได้แล้ว คือผมต้องรีบเล่นนะ เพราะว่าถ้าเราเปิดช่องโหว่มากเกินไปอ่ะ ไอตัว Ace Robot เนี่ยก็กระสอบทรายดีๆนี่เองครับผม ถ้าเปิดช่องโหว่มากเกินไปอ่ะ แล้วก็โดนมันโจมตีแล้วเราเผลอป้องกันไม่ทันใช่ปะ เรียบร้อยครับผม ตัวแตกกันไปข้างหนึ่งแหละอ้ว และยิ่งเป็นแบบ Ace Killer ด้วยอ่ะ damage แม่งแรงแรงมาก ซุปเปอร์มหากาพย์แรงอ่ะ แต่ของเรานี้คือมหากาพย์ damage ขี้มดนะครับผม เปลี่ยนสีแม่งละ หวังว่าน่าจะดีขึ้น สับลง โอ้ย เจ็บ โอเค ฮุกหมัด นั่นแหละ เนี่ย ชอบท่านี้มากเลยอะ ก็เพิ่งค้นพบมาเมื่อตาเมื่อกี้นี่เองนะ <laughs> เพิ่งค้นพบมานี่เองว่าแบบ เอ้ย จับแล้วก็กดสามเหลี่ยม เสร็จแล้วก็ต่อยไปเลย มันดีกว่าอีก อะไร จะทำอะไร จะทำอะไร ฮะ อุ้ย แต่ก็เกือบไหมเนี่ย ถ้าโดนมันฟาดทีแล้วมันดันใช้ลำแสงแบบ ลำแสงของมันนั่นแหละ จัดการเราอะผมว่าเราเองก็ไม่น่าเหลือนะ ถึงต่อให้สมมุติว่ากดป้องกันได้ตรงปุ่มอะแต่ก็ยังโดน damage แบบเต็มๆอยู่ โอเคผมมาถึงตัวสุดท้ายของเราแล้ว อุลตร้าแมนเอส มาดูกันสิว่าใครคือของจริงกันแน่ ระวังแกกับข้าใครมันคือของจริง ตัวอุ้ย แต่ไอ้นี่มันพ่นไฟได้นะต้องระวังมัน มาดิเอาดิ จะพ่นไฟเหรออุ้ย โอเคกระแทกไปท่านี้กูก็ก๊อปมึงมาเหมือนกันนะไอ้เพื่อน ทั่วอุ้ย <laughs> อะไรจะทำอะไรทำอะไร ผมอยู่ข้างหลังนี่ เรียบร้อยอุ้ยเบาอยู่เบาอยู่เบาอยู่เปลี่ยนสีแม่งละ จะได้แรงๆอ้ว โอเค งั้นแหละ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถึงมันจะป้องกันเยอะก็จริงไถแม่งเลยละกัน เตะไม่โดน เฮ้ยย่าไม่ได้ฮะ อะไรจะทำอะไรชอบเล่นไฟเหรอเราอะ เล่นไฟบ่อยเนาะ เอาดีฮะมาสับลง อ้ว อุ้ยใช่ไหมมันได้เปรียบตรงที่ว่ามันเร็วกว่าทุกคน มันเร็วกว่าเรามันก็เป็นงี้แหละ สับลง จะทำอะไรเค้กหัว ชิบหายละกูโดนลำแสงเมทัลเลียมของมันไปว่ากูเจ็บแน่เลยอะ อ้วเรียบร้อยแม่งเปิดช่องโหว่พอดีเป๊ะเลยอะ ผมว่า ไม่น่าใช่เมทัลเลียมน่าจะเป็นสามเหลี่ยม นั่นไงกูว่าละสามเหลี่ยม อันนี้คือใช้ sense ล้วนๆนะ ใช้ sense ล้วนๆ Ace Robot ไม่มีโล่ป้องกันนะทุกคนเพราะงั้นก็ตามมีตามเกิด <laughs> สับลง อ้ว จับพลิก เข้ามาเข้ามา กระแทกเข้าอ้ว วิมันไถเลยอะวิมันเอาเรื่องอยู่และไอ้ยานรบแม่งก็บินยิงกูอยู่นั่นแหละ ไอ้นี่แม่งก็ยิงกูจ้าง ข้อเสียของการที่เราเล่นสัตว์ประหลาดก็อย่างนี้แหละ จะมียานรบมายิงเราอ่ะ มันจะได้เปรียบตรงที่อุลตร้าแมน เราจะเสียเปรียบเอาอ่ะ โอเค นั่นแหละ อุ้ยใช่ไหมเฮ้ยหันมาฟรีคิกงี้เหรอ โอ้ ผมว่าเมทัลเลียมแน่เลยรอบเนี้ย อ้าวลำแสงเดิมเหรอ ก็โอเคอยู่ไม่ได้แย่ อย่างน้อยก็ดี ดีที่มึงใช้ลำแสง อุ้ย <laughs> ไม่ใช้ลำแสงเดิมแต่แม่งก็แรงอยู่นะ รอบนี้ป้องกันไม่ได้อะ ถึงป้องกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เอาดิ เอาดิ วืดไป ทั่ว เรียบร้อย ปิดจ็อบมาผม yes ข้านี่แหละคือตัวจริง ตัวจริงแบบใด แบบแบบ <laughs> กว่าจะง้างแล้วก็เออปล่อยลำแสงนี้ได้อะ โคตรจะรันทดชีวิตเลย ผมก็รอมันอยู่เมื่อไหร่มึงจะง้างเสร็จเนี่ย <laughs> ง้างวันนี้อะเสร็จพรุ่งนี้กว่าจะฟาดได้ทีนี่คือแบบ นานนะผม แล้วก็แบบ พอฟาดโดนก็ไม่ใช่จะแรงด้วยนะ ต้องมีจังหวะของมันอะเออ ประมาณนี้ละกันสำหรับ Ace Robot นะก็เล่นให้ดูแล้วนะทุกคน ตัวมันก็จะประมาณนี้แหละ มันก็ไม่ได้พิเศษหรือมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก แค่พอเล่นได้นะผม แต่ว่าอย่าหาเล่นเลยดีกว่านะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน ใครชอบคลิปนี้ฝากกด like กด share กด subscribe ไปละ บ๊ายบาย